ญาติโยมเคยสังเกตไหม ว่าบางทีเราจมอยู่กับความทุกข์จนลืมมองสิ่งดีๆ รอบตัวไป อาตมาขอยกตัวอย่างโยมป้าข้างบ้านท่านหนึ่ง แกบ่นเรื่องปวดเข่าทุกวัน บ่นจนคนรอบข้างเอื้อมระอา แต่พออาตมาลองชวนแกมองต้นมะม่วงหลังบ้านที่ออกดอกเต็มต้น แกก็ยิ้มออกมา แล้วบอกว่า เออเนอะ ป้าลืมไปเลยว่ามะม่วงป้ากำลังจะออกลูกแล้ว นั่นแหละญาติโยม ทุกข์มันก็เหมือนเงา มันตามตัวเราเสมอ แต่แสงสว่างก็อยู่ใกล้ๆ แค่เราหันไปมอง สติคือแสงสว่างนั่นเอง ญาติโยมลองฝึกสติง่ายๆ เริ่มจากการรู้ลมหายใจ เข้า ออก ลึกๆ ยาวๆ สักสามที เมื่อรู้ตัวว่าใจเริ่มวอกแวก ก็แค่กลับมาอยู่กับลมหายใจ นี่คือการเจริญสติเบื้องต้น สติจะช่วยให้เราเห็นปัจจุบันขณะ เห็นสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ อัปปมาโท อมตัมปทัง ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย ฉะนั้นแล้วญาติโยมลองสำรวจดู วันนี้มีอะไรดีๆ ที่เรามองข้ามไปบ้างไหม ขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรง ขอบคุณอาหารที่ทำให้อิ่มท้อง ขอบคุณลมหายใจที่ยังอยู่กับเรา แค่เราใส่ใจและขอบคุณ สิ่งดีๆ ก็จะเพิ่มพูนขึ้นเอง วันนี้โยมได้ขอบคุณอะไรแล้วหรือยัง แล้วอาตมาจะมาเล่าเรื่องธรรมะให้ฟังใหม่ในตอนต่อไป เจริญพร